ครับทุกคนอยู่กับ Ice gamer นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นด่าน noob noob ทหารครับหรือ noob เอ่อ
ครับแล้วก็อยู่กับโชกุนเกมเมอร์นะครับ
อืม โอเค มันอ่านว่า noob noob เอ่อ
นุกอะไรก็ไม่รู้นะครับ
อืม noob น่าจะเป็นด่าน tycoon นะครับ เนี่ยนะครับ ตามรูปภาพก็จะเป็นแบบพวกทหาร noob นะครับ ตอนนี้คุณโจกุนเกมเมอร์ก็เข้าไปก่อนแล้วนะครับ ยังไม่เล่นนะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาเล่นให้ดู ทุกคนดูนะครับโอเค
ผมสร้างด่านของผมตั้งนานลุงนะ
โอเค ไปกันเลย เข้ามาแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้คุณโจกุนเกมเมอร์สร้างด่านยังไม่รู้ สร้างฐานของตัวเองยังไม่รู้นะครับ แต่เขาบอกว่าด่านเนี่ยเขาออกตั้งนาน
เป็นด่านที่สนุกมากเลยนะ
เขาออกตั้งนานแล้วนะครับ เขาออกตั้งนานแล้ว
ตั้งแต่ปีสองพันอะไรก็ไม่รู้นะคะแต่ที่ผมรู้เป็นปีสองพัน ยี่สิบนะ
ใช่เขา
ถ้า
อืมผมว่าน่าจะไอเนี่ยแหละ มันน่าจะอัปเดตไปไหน ไปไกลแล้วนะชัวร์
ได้ค่ะนะ
เรามาอัพฐานกันเลยเริ่มหยุดพูด อย่าปั้มอย่าเสีย
อยากเสียเปรียบ
เวลา
ไหนไหนเจอน้ำอาหารละ ต่อไปน้ำเองเหรอ
ตื้อนี่นะครับทุกคนเราก็สร้างฐานแล้วนะครับ
ผมสร้างฐานกับคุณอีก
เขาคุณโจกุนเกมเมอร์เข้าด่านก่อนแล้วก็ไปสร้างก่อนนะครับ มันเขาจะมีที่บอกให้ด้วยเหรอ เดินอย่างเร็ว
เหนียว
เฮ้ยน้องๆเดินข้ามหัวมันเลย
น้องๆถ้าถ้าวันไหนผมผมเล่นด่านที่แบบมันกระโดดฆ่าตัวตายนะน้องๆอย่าไปทำตามนะครับ
มันไม่ ดี
มันเป็นด่านที่มันไม่เหมาะสำหรับเด็ก ทั่วๆไป
เพลงมันบิ้วเหลือเกิน
คืออะไร
เดี๋ยวผมจะส่งกองทัพไปไปไป ไอ้นี่นะครับ ไปเพื่อเพื่อไปสู้กับคุณโจกุนเกมเมอร์นะครับ ว่าใครจะได้ได้ได้ยิมได้เอ่อราชามากกว่ากัน
ราราชาแห่งทหาร
ใช่ ราชาแห่งทหาร
ผมผมสร้างมาอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยทุกคนยังไม่รู้ ไอเกมเมอร์ยังไม่รู้เลย
ผมอยู่ฐานสีเหลืองนะครับทุกคน
ผมอยู่ฐานสีเขียว
คุณโจกุนเกมเมอร์
ผมมีทหารแล้ว ผมมีทหารตั้งนานแล้ว
ดาดาดาซาสระคือ ซามินามินาเอเอมากาวากาเออเออ ซามินามินา นี่นะครับเราก็ทำตามอย่างที่บอกไปนะครับ มีเงินให้บอกด้วยเลย เดี๋ยวเราจะไปดู เอ่อฐานคุณโจกุนเกมเมอร์กันนะครับทุกคน โอ้โห ซูเปอร์ซูเปอร์
ผมฐานสีเขียวนะครับ
อืมกดนี่ เพื่อสร้างแล้วก็กดนี่ สร้าง อืมทำไมไม่มีปุ่มอ่ะ
ผม
ฮึ อ๋อมาผิดที่ แป๊บหนึ่งนะครับทุกคนผมมาผิดที่นะครับจะไปดูนั้นตอนตอน ตอนนี้อัพก่อนอัพก่อนอัพก่อน
เปิดค่าลูกน้องของตัวเอง
แป๊บหนึ่งนะครับขอไป หาทางโชกุนเกมเมอร์ก่อนนะครับ
ผมฐานสีเขียวนะครับ
เดี๋ยวไปเจอดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปดีกว่านะครับทุกคน
เดี๋ยวก็ให้ลูกน้องไปบุกก่อนสิ
โอเคนะครับทุกคนปล่อยลูกน้องไป ไปตายกันที่ไหนไป ปิด
จับตาดูลูกน้องไว้สิ ครับ ผม
อื
เฮ้ยไม่ต้องการไม่ได้การแล้วมันมันมีฝั่งรถแล้ว
ม อืม ฉันจะ คุณโชกุนเกมเมอร์ต้องพ่ายแพ้ให้กับคนอย่างคนคนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอย่าง Ice gamer
ผมพัฒนาไปไกลแล้วนะ
เดี๋ยวผมจะ ให้
ผมมีลูกน้องจะมีตัวใหญ่และ
คุณโจกุนเกมเมอร์ไปอัพไปถึงไหนแล้วนะครับทุกคนเราต้องอย่าถ้าใครอยากถ้าถ้าใครเลือกฝั่งของผมนะครับคอมเมนต์ถ้าใครเลือกเลือก
ถ้าใครเลือกฝั่งของ
ของ
Ice gamer กดหนึ่ง
ถ้าใครเลือกฝั่งของคุณโชกุนเกมเมอร์กดสองนะครับกดสองคอมเมนต์
กดสอง คอมเมนต์คอมเมนต์
เออใช่ใช่คอมเมนต์คอมเมนต์ ฮึ อย่าคิดว่าจะชนะคนฉันได้เลย เขาให้กดปุ่ม บุกทหารทุกคน
ฉันจะลงเยอะดีไปแย่ขนมเอ๊ะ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 
จงบุก หยุด หยุดพูดมีมได้แล้วจะติดลิขสิทธิ์
เออ
อ้าตกน้ำ
คุณ Ice gamer ช่วยเบาๆหน่อย
อืม นี่นะครับทุกคนผมก็ได้ฐานแล้วนะครับ
ปิ้ง ปิ้งได้แล้ว
ผมจะไปอัปเกรดอีกนะครับ
ได้แล้ว ผมจะสั่งให้ลูกน้องบุกไปก่อนนะครับ ลูกน้องบุก
ไม่รู้ว่าลูกน้องจะทำได้ไหมครับทุกคนผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เขาให้ไอ้นี่อัปเกรดแล้วนะครับ อ่าลาลา
ผมจะส่งลูกน้องมาสาม
อ๋อเดี๋ยวจะใส่ลวดอ่ะ
อา ชัดชัด
เออยายแก้วของแล้วซื้อไม่ดีหรอกเพราะมันไม่เหมือนแวคคัมแวคคัมไม่มีน้ำมันไง
ผมจะต้องเพื่อว่า เสียงฝาแบบเพราะพ่อผมมา
ยายแก้วเคยใส่แล้ว
พอดีด้านเสียงพ่อผมนะครับกำลังคุยกับบริษัทอยู่นะครับ
พอยายแก้วเชื่อมน้ำมันมันดูดน้ำมัน เออแล้วเดี๋ยวเสี่ยงมันหลุด
ทุกคนทำงานของบริษัทนะครับ
หลุดลงไปในน้ำมันด้วย
อ่ะฮะผมจะโตข้างล่างสุดเลย
ปกติพวกผมจะใช้ลวดลวดดัดลวดรัด
อยู่ดีว่าลูกน้องจะจะไปที่ไหนมั่ง
อืม นี่นะครับ
อืม
ผมสร้างฐานแล้วนะครับ
แต่มันมันก็กันได้ระดับหนึ่งแหละผู้ใหญ่แต่จริงอะมันต้องใครเครียด
สร้างทุกสิ่งที่มี เพื่อปกป้องประชาชน
อืม อืม
เพื่อได้เป็นสิทธิสิทธิของ
ของประชาชน
ไม่ใช่ดี เป็นเป็นราชาปกป้องเมือง
แต่ถ้าเขา แต่ถ้าแต่ถ้าเขาล้าวแล้วเขาไปเชื่อมจะแตกได้นะ
ปกป้องเมืองอย่างกล้าหาญ
โอ้มีคนถูกโดน
จริงอ่ะ
ฝั่งผมถูกโดนยิงอ่ะฝั่งใครวะนั่นน่ะ
พวกพวกนี้มันทำ พวกนี้มันทำได้เชื่อผมอะ
ทุกคนผมจะใช้นี่นะครับ
อืม
แป๊บนึงนะ
ใครนี่
เดี๋ยวผมขอตัดฉากตอนที่ผมนั้นก่อสร้างเสร็จไปบางส่วนนะครับโอเค
ก็เดี๋ยวผมจะ
เราก็ไอ้นี่แล้วนะครับ แล้วก็ผมก็อัปเกรดไปถึง หลายตัวแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ก็อัพไป
ผมอัปเกรดของของคุณดีเยอะเลย
และตอนนี้คุณโจกุลเกมเมอร์ตังก็เป็นพันแล้วนะครับ ผมก็เป็นพันแล้วเหมือนกันนะครับ นี่ก็มีตังพอที่จะ โอเคนะครับ กองทัพ กองทัพพร้อมแล้วนะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมคราวนี้ผมจะไปพร้อมกับกองทัพนะครับ รอให้เขามายืนเต็มก่อน โอเค กองทัพจงไป
เอออย่าเลยครับผมกลัวแล้วครับ
ไปเลย กองทัพทั้งหลาย ไม่เดินละ เออ ไปเลย ไปเลย กองทัพทั้งหลาย ทหาร นุบสีเหลือง เดินไปทีละก้าวทีละก้าว ไปเลย ทำไมเราเดินเร็วกว่านุบเนี่ย ไปเลยทหารทั้งหลาย ฉันจะคอยจับตาดู ว่ามีประโยชน์อะไรมั่งไหม มันจำได้นะว่าผมมีมันมีแผนที่ เคยเล่นครั้งหนึ่ง
จริงหรือ
เคยเล่นครั้งหนึ่ง แต่จากจากดูแผนที่
จำได้แต่มันก็มีแผนที่จริงหรือ
มันมีไอเนี่ย มันมีไอเนี่ยนะครับทุกคน
ขึ้นไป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 
มันมีที่ให้ดู มันมีที่ให้มองแต่เออนี่ไง นี่นะครับ
ดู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 
นี่นะครับ มองติดตามพวก พวกทั้งหลายนะครับ แล้วหนึ่ง ตัวผมเดินแล้ว <laughs> ชิงคือของคือ
เฮ้ยเร็วเร็วสั่งให้เขาเป็นสายแซ่
หยุดกดกันเลย
เร็ว เราต้องเร็วเร็ว
คุณโจคุณเกมเมอร์แน่จริงก็ส่งกองทัพมาสู้กับผมสิ
ห้าหกตังข้ากำลังแฮกระบบของตังอยู่
นะ อย่าโชว์ไม่เอา แน่จริงก็ส่งกองทัพมาฆ่าผมสิ แน่จริงก็มาสิไม่ หายไปไหนหมดอะ
มันตายไปหมดแล้ว
เฮ้ย what what the เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย เฮ้ยยูแคปโอ ยูแคปโอ โอ้ โอ้โอ้ยโอ้ย แล้วมาเป็นกองทัพเมื่อไหร่ ไม่ได้ละต้องหาวิธีทาง
ยอมย่อ
จัดการเจ้าบ้านี่ให้ได้ ในจริงก็มาเชิญกับผมเซ่
ยำย่ำ
เชิญกันตัวต่อตัวเซ่อย่ามาทำเป็นล้อเล่นนะ อ๋อรับรับไม่อยู่
เออ
ตายไปแล้วเลย
อิ๋ว
ยี่ แป๊บหนึ่งครับทุกคนผมต้องหากองทัพยักษ์ยักษ์ นี่ไง
ปุ้ม
อย่าทุบไอ้แพท
กุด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 
โชว์อย่าทำอย่างนั้น
กดกด
อย่าทำอย่างนั้น
โอ้ย เฮ้ยตำตังก็มืออย่างเนี้ย
นี่ผมจะให้คุณโจกุลเกมเมอร์ได้รับรู้ว่าความแข็งแกร่งของผมนั้นมันมากสาหารแค่ไหน มามหาศาลแค่ไหน ผมจะทำให้คุณโจกุลเกมเมอร์รู้ คุณโจกุลเกมเมอร์เกมเมอร์รู้ว่าความแข็งแกร่งของผมมันมากแค่ไหน และต้องจำใส่หัวไว้ให้ดี
คุณนั่นแหละเดี๋ยวผมจะตบหัวให้หัวสมองมากลับมาเป็นเหมือนเดิมเลย
โอ้โห นี่อะไรเนี่ยโอ้โห อืมยิ่งดีขึ้นมาหน่อย นี่อะไรเนี่ย
เร็ว
ยังไม่ได้ต้องทำอะไรอ่ะ อืม อืมเหมือนจะทำบางอย่างนะ อืมต้องหาวิธีทางละ เหมือนคิดอะไรออก เหมือนคิดอะไรออกนะครับทุกคน อืมด่านนี้มันอัปเดตมีบอลลูนนี่หว่า ไปหาดูนี่ไง เจอละ หนึ่งพันบาท
ขออัปเดตตั้งนานแล้วอีกด้าน
ได้ อย่าคิดอย่าคิดจะด่าลง
เขาอัปเดตตั้งนานแล้วอีหน้าด้านเลย
เฮ้ทุกคนผมมีบอลลูนแล้ว
วิจารณ์บาบอ
โอ้ย ไม่ได้อีก คุณเจ้าคุณเจมอร์ต้องเสร็จผมแน่
คุณนั่นเลยตั้งแต่ผมผมผมเต็มกองทัพไปเป็นตัวแล้ว
โอ้ คิดเหรอว่าชนะ คิดเหรอว่าจะชนะ ผมขอ
คิดสิ
ฮึอัพ
สงสัยต้องของส่งกองทัพเครื่องบินไปแล้ว
ห้าเครื่องบินตูก็มี พี่คิดว่าตูไม่มี
ต้องส่งตัวบอลลูน
เข้าใจ
บอลลูน
บอลลูนที่ว่าตูไม่มีเหรอฉันก็มีเหมือนกัน
ผมจะส่งไปเป็นเป็นเป็นสองตัวหรือว่าสามตัวนี่แหละ
นี่อัพตัง
นิ้วผมเจ็บหมดแล้ว นิ้วผมไหม้หมดแล้วที่ผมกดไปเมื่อกี้อะ
ฮึโกรธสินะน่าจะ
กดกดกดตัง
กดตัง แป๊บหนึ่งนะครับขออัพในนี้ก่อนนะครับเพื่อเป็นที่เคารพนะครับ
ส่งหัวเดี๋ยวผมขอส่งหัวรบนิวเคลียร์ไปนะ โนเกียไม่ไม่ใช่โนเกียนะหัวรบนิวเคลียร์นิวเคลียร์
นิวเคลียร์ไม่ใช่โน
เกียร์
เกียร์เกียร์เกียร์เกิด
เกียร์หนึ่ง
เกียร์
มาจากยืด
ไปออกคำนอก ลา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 สี่
ผมเป็นเทพแห่งนูไปแล้ว
ต้องหา เทพแห่งนุบเลยแกคิดว่าจะชนะเหรอ เย้ ซูเปอร์ซูเปอร์ฮังซูริ ไปเลยลูกร้องจงบุก ตุยว่าจะชนะไหม
บานาน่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 า น่าน่า
กองทัพสหายจงบุก
ดูนี่ดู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 อีกอืม ดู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  อืม
ไป
ดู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 
กองทัพสหายเออ โอเคนะครับวันนี้ไอ้เคมอขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับดิ
สวัสดีครับ
<laughs> เดี๋ยวผมจะต่อ อี พี หน้าถึง อี พี สี่นะครับวันนี้เป็น อี พี แรกครับสวัสดีครับ